Triumph Trident 660 รุ่นปี 2026 คือมอเตอร์ไซค์สไตล์โรดสเตอร์ที่ผสมผสานความทันสมัยกับความคลาสสิกได้อย่างลงตัว มาพร้อมเครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 660 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้สมรรถนะเร้าใจและการตอบสนองที่ฉับไว เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล โครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาให้ความคล่องตัวสูง และดีไซน์ที่เพรียวบางช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในการควบคุมทุกสถานการณ์ หน้าจอแสดงผล TFT แบบสีเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วนพร้อมระบบเบรก ABS Traction Control และโหมดการขับขี่ให้เลือกตามสไตล์การใช้งาน นอกจากนี้ Triumph Trident 660 ยังมาพร้อมไฟเลดรอบคันเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราในทุกมุมมอง สีแดงเงางามของตัวรถสะท้อนถึงความดุดันและความสปอร์ต เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการโดดเด่นบนท้องถนน Triumph Trident 660 คือมอเตอร์ไซค์ที่ให้ทั้งความเร้าใจ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในแพ็กเกจเดียวอย่างแท้จริง ด้านหลังของ Triumph Trident 660 ปี 2026 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เพรียวบางและทันสมัย สะท้อนเอกลักษณ์ของความเป็นโรดสเตอร์อย่างแท้จริง ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์เฉียบคมให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในยามกลางวัน พร้อมไฟเลี้ยวแบบแยกซ้ายขวาเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ตัวบังโคลนหลังถูกออกแบบให้ดูเรียบหรูและช่วยลดแรงต้านลมขณะขับขี่ เบาะหลังถูกออกแบบให้มีความกระชับกับสรีระของผู้ซ้อน พร้อมสายรัดและที่พักเท้าอย่างลงตัว มอบความสบายตลอดการเดินทางระบบกันสะเทือนหลังทำงานได้อย่างนุ่มนวลและมีเสถียรภาพสูง ช่วยให้การควบคุมรถมั่นใจยิ่งขึ้นไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือขรุขระ ท่อไอเสียแบบคู่วางตำแหน่งต่ำให้เสียงคำรามที่เร้าใจในทุกการเร่งเครื่อง ทั้งยังช่วยเพิ่มจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ส่งผลให้ควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้น สีแดงเมทัลลิกเงางามเมื่อมองจากด้านหลัง ยิ่งขับเน้นความสปอร์ตหรูหราและทรงพลังของรถคันนี้ Triumph Trident 660 จึงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ดูดีในทุกมุมมอง ไม่เว้นแม้แต่ด้านหลัง เครื่องยนต์ของ Triumph Trident 660 ปี 2026 เป็นแบบ 3 สูบขนาด 660 ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้พละกำลังที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ตอบสนองได้รวดเร็วทุกการบิดคันเร่ง มอบแรงบิดในรอบต่ำถึงกลางที่ยอดเยี่ยม ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลเป็นไปอย่างลื่นไหลและสนุกสนาน ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อน และลดการสึกหรอในระยะยาวการส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ slipper clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและปลอดภัยมากขึ้น รูปลักษณ์ของเครื่องยนต์มีความทันสมัย ด้วยวัสดุคุณภาพสูงและการออกแบบที่เน้นความสปอร์ต เสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูหรูหราและแข็งแกร่ง เครื่องยนต์ของ Trident 660 จึงไม่ใช่แค่ทรงพลังแต่ยังสวยงามในเชิงวิศวกรรมอีกด้วย